สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ห่างหายกับการรีวิวรถไปหลายวันเลยนะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ รถเข้าใหม่สวยๆนะคะ มาอัปเดตให้ลูกค้าที่ติดตามนะคะ ก็มาอัปเดตให้ดูกันเลยนะคะ วันนี้เข้ามาใหม่สำหรับคันนี้นะคะ เป็น Isuzu D-Max 1.9Z นะคะ เป็น 4 ประตู Highlander เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยกิฟแน่นอนนะคะ จุดเด่นเลยของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ในส่วนของแครี่บอยไฟฟ้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังรถนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ ใครที่มีงบอยู่ประมาณ 500,000 ต้นๆนะคะ แล้วก็อยากได้เกียร์ออโต้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนได้สีขาวมุกด้วยนะคะสภาพเดิมๆจากโรงงานเลย ออปชั่นต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมจากโรงงานมีไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลย สีสวยๆเดิมๆนะคะ ราคาจับต้องได้ด้วย มาพร้อม ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะได้แม็กอัลลอยนะคะแม็กเดิมแท้โรงงานจากโรงงานเลยนะคะแม็กเดิมๆได้ยางปี 2020 นะคะ นี่สภาพรถสวยๆ ใช้งานได้ยาวๆนะคะ แม็กขอบ 18 นะคะคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ เลยรีบมาอัปเดตให้ลูกค้าดูกัน แล้วก็ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วรอบคันแบบนี้นะคะ มาพร้อม คิ้วกันสาดด้านบนด้วยนะคะ กระจกก็เดิมๆทุกบาน โลโก้ตามกระจกมาครบนะคะ นี่ให้ดูโลโก้อยู่ตรงนี้นะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ แวะเข้ามาดูรถจริงได้นะคะ สำหรับด้านในนะคะ เป็นโทนสีดำต้องบอกเลยว่าคุ้มนะคะ คันนี้คุ้มเลย เบาะเป็นเบาะหนังปกติ รุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ถ้าปกติเบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้า แต่ว่า คันนี้นะคะพิเศษเลยเจ้าของเดิม ใส่เบาะใหม่มาให้ลูกค้าเรียบร้อยสภาพสวยกิ๊บไม่มีปีไม่มีขาดนะคะ นี่เบาะดำเดินด้ายแดงนะคะ สวยแล้วก็เข้ากับพรมมากๆ มีพรมมาให้รอบคันด้วยคันนี้นะคะ ให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยไม่ถอดออกนะคะ คอนโซลรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์ 110,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ รถสวยไมล์น้อยด้วย แล้วคันนี้ได้ในส่วนของจอมาให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นจอทัชสกรีนจอใหญ่มาก ติดจอมาให้พร้อมได้เกียร์ออโต้ โอ้โห คันนี้คุ้มจริง ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ภายในรถก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะ ถือว่า เจ้าของเดิมดูแลรถดีเลย นี่ เดี๋ยวเราก็จะมีการล้างทำความสะอาดทำสปาให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ คันนี้สภาพสวยกิ๊บในราคาพิเศษนะคะ 519,000 บาทนะคะนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย หัวน็อตไม่มีแกะนะคะ นี่โครงสร้างเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะคะ ตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คุ้มแน่นอน รถสวยตรงปกแน่นอนการันตีเลยนะคะรอยเมคอาร์ตที่ขอบประตูเห็นครบ อยู่ครบเห็นชัดเจนนะคะ เราการันตีรถอยู่แล้วนะคะ ว่าโครงสร้างเดิมบอดี้รถเดิมแน่นอนนะคะ ภายในสวยรถไม่ช้ำเลยมาพร้อมกับเบาะหนังสวยๆ ไม่มีแตกไม่มีขาดแบบนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าได้ไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ นี่คุ้ม 500,000 กว่าบาทซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ใครไม่อยากใช้เงินดาวก็จัดเต็มได้เลย หรือลูกค้าท่านไหนอยากดาวด้วยค่างวดก็ลดลงตามเงินดาวลูกค้านะคะ นี่ ผ่อนได้สูงสุดนะคะ 84 งวดนะคะ 7 ปี 84 งวด หรือถ้าลูกค้าอยากผ่อนระยะสั้นนะคะ อยู่ที่ 1 ปี 2 ปี แล้วแต่ลูกค้าก็จัดได้เหมือนกันนะคะ นี่สีสวยๆแบบนี้เลย โลโก้มาครบหมดนะคะ นี่จุดเด่นนะคะที่ต้องแนะนำเลยคันนี้มาพร้อมแคลรี่บอยไฟฟ้านะคะแคลรี่บอยไฟฟ้าดียังไงนะคะ เก็บของเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยลูกค้ากันแดดกันฝน แล้วก็ นี่เดี๋ยวนุกเปิดให้ดู คือสภาพดีจริงนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ นี่แคลรี่บอยไฟฟ้านะคะ จุดเด่นเลย จุดเด่นเลยนะคะ กันแดดกันฝนนะคะ เดี๋ยว นี่ แล้วก็ กดปุ่ม นี่นะคะ ถ้าลูกค้าไปติดเองเป็นหมื่นนะคะ แต่ว่าคันนี้รับจบเลยนะคะ ในคันเดียวแล้วก็ออปชั่นครบแบบนี้ คุ้มแน่นอนนะคะ มาพร้อมกระบะ liner นะคะ มาให้เรียบร้อย คันนี้สภาพสวยจริงๆนะคะ รถไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนดูจากร่องรอยการใช้งานนะคะ ถ้ารถบรรทุกหนักบอกเลยนะคะ กระบะ liner นี่ไปหมดแล้วนะ คันนี้มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างปกตินะคะ แต่ว่ารถไม่ได้ใช้งานหนัก รถไม่ช้ำแน่นอนนะคะ นี่ สวยเลย เดี๋ยวให้ดู ข้างๆนะคะ นี่ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะสำหรับแคลรี่บอยไฟฟ้า กันแดดกันฝนเก็บของเก็บสัมภาระได้เลยนะคะ กระบะหลังคุ้มแน่นอนนะคะ ตอบโจทย์ต่อการใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ได้ไปแบบนี้เลยไม่ถอดออกนะคะ ราคา 519,000 บาทคุ้มแน่นอนนะคะ นี่ สภาพสวยเดิมทุกจุดนะคะ ของเราการันตีเกรด A นะคะ แล้วก็เวลานุกมารีวิวนุกจะเลือกรถมารีวิวอยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ที่ลงในช่องเนี่ย บอกเลยนะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ นุกดูรถแล้วแบบคัดรถมาให้ลูกค้าเลือกอยู่แล้วนะคะ ต้องเป็นรถที่แบบน่าใช้นะคะ แล้วก็ลูกค้าถามเยอะเนี่ยนุกจะรีบลงเลยนะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาก็รีบอัปเดตเลยนะคะ สวยๆได้พรมรอบคันนะคะโครงสร้างด้านนี้ก็สวยเดิมนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขแบบนี้เลย ตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมหมดนะคะ ผมมาให้เรียบร้อยคอนโซลไม่มีช้ำนะคะ นี่ ให้ดูกันแบบ ใกล้ๆนิดหนึ่ง ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ในคลิปนี้เลยนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็จัดได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศไทยนะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่จัดได้หมดนะคะ เอกสารง่ายไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ มาดูรถจริงได้เลยนะคะร้านอยู่ตรงถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ มาดูรถที่สาขานี้ได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียด เครื่องยนต์นะคะรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะคะ 1.9 Blue Power DDI เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 150 แรงม้านะคะก็ต้องบอกเลยว่าสภาพดีนะคะสวยกิฟเดิมๆจากโรงงานแน่นอนสำหรับรถปีนี้นะคะปี 16.17 นะคะได้สภาพนี้คุ้มแน่นอนนะคะในราคาที่จับต้องได้ด้วยนะคะคานหน้าเดิมตรงน็อตไม่มีแกะนะคะหัวน็อตไม่มีขยับเลย สติ๊กเกอร์จากโรงงานมาครบหมดนะคะ คานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอนะคะเพจรถมาครบนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% แน่นอนนะคะการันตีรถสวยมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนตรวจสอบแหล่งที่มาได้ชัดเจนนะคะของเราการันตีเลยนะคะเรื่องรถเรื่องเล่มนะคะ ถูกใจตรงปกแน่นอนนะคะประวัติแหล่งที่มาชัดเจนของรถทุกคันที่มารีวิวนะคะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตรงฝากระโปรงนะคะ นี่ สติ๊กเกอร์จากโรงงานมาครบรอยเมคอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ แผงกันความร้อนมาครบ นี่ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลย ระบบ ABS มาครบนะคะระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะรถคันนี้ก็ทำสปามาเรียบร้อยแล้วนะคะมีเก็บรายละเอียดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถมือสองคุณภาพเกรด A อยู่นะคะรับรองรถที่ร้านนุกไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะของเราคัดรถเข้ามาเกรด A ทุกคันแน่นอนนะคะแล้วก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ต้องแนะนำเลยนะคะคันนี้เข้ามาสดๆร้อนๆก็รีบมาทำรีวิวอัปเดตให้ลูกค้าดูกันก่อนนะคะก่อนที่รถจะไปก่อนนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้ย้ำรุ่นอีกทีหนึ่งนะคะ Isuzu D-Max 1.9Z 4 ประตู Highlander เกียร์ออโต้โฉมปี 2016.17 คันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกมาพร้อมแครี่บอยไฟฟ้าเลขไมล์ 100,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะราคานี้ 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกับนุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 098 627 6826 นะคะ 098 627 6826 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปจนจบนะคะ ถ้าดูรถถูกใจแล้วนะคะ ตัดสินใจได้ภายในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็รับจองออนไลน์นะคะ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามไว้เลย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆมาใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ